สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยจะพาพ่อพี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันนะครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภมันๆ นำกันครับ ครับ มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศครับผม ลงมาทุ่งนาเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาตามแนวทางครับ เป็นแอดแสงเดือนเลขล่างเด้อครับผม ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังเนาะครับผม ก็ขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้อูนำไชยครับผม ก็ขอบคุณแอดแสงเดือนครับ ที่กรุณาเมตตาส่งข้อมูลแนวทางให้พ่อพี่น้องทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันครับผม ก็สู้ๆ กันต่อไปนะครับผม งวดต่องวดเนาะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผม หม่องนี้เย็นสบายครับ เป็นบรรยากาศเดินดีครับผม ครับ สวนหมากถั่วครับผม เตาถ่านกำลังจุดครับผม มื้อนี้ก็สิเก็บถ่านอีกครับ เอาไปใส่เล้าเนาะครับผม ไปได้ใช้ในชีวิตประจำวันข้างหน้าเนาะครับ นี่แหละครับ ชีวิตธรรมชาติอีสานบ้านเฮาครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับ นี่แหละครับ อูนำไชยก็จะพยายามทำหน้าที่ครับผม ปรับปรุงไปเรื่อยครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องลงไปท่งไปไฮ่ไปนาเหมือนเดิมครับ ก็ไปชมวิวบรรยากาศนำกันเนาะครับ ก็พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ ครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC คอมเมนต์บอกอูนำไชยได้ครับ ครับ ก่อนอื่นก็โทรมาเบอร์พ่อเก้ามาเชียร์แม่นำเชียร์ได้เด้อครับผม สำหรับผู้ใดถ้ามีแนวทางดีๆ เนาะครับ ที่จะมาให้พ่อแม่พี่น้อง ให้อูนำไชยนำเสนอเนาะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยเด้อครับผม อูนำไชยก็รอคือกันครับ เลขก็หลายสำนักเนาะครับผม หลากหลายเข้ามาเนาะครับ ชนกับพ่อกับแม่แน่เนาะครับ อูนำไชยก็อยากได้เซียนใหม่ๆ ดังๆ เข้ามาเนาะครับผม ก็นำ FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่แหละครับ เพื่อจะมีแนวทางดีๆ เนาะครับ ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสระน้ำครับผม นี่แหละครับ หนาวขึ้นมาอีกแล้วเด้อครับผม บรรยากาศเนาะ บ่ธรรมดาครับ หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวจั่งซี้เนาะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศสระน้ำครับผม สระของอูนำไชยนี่แหละครับ พ่อใหญ่ก็ สงกรานต์พุ้นนะครับ จั่งสิได้สูบเนาะครับผม ปลาสิใหญ่พอดีแหละครับ ก็รอเลยครับผม เอฟซี พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งวิธีสูบปลาของคนอีสานบ้านเฮานะครับผม อาจคิดฮอดบ้านเนาะครับ อยู่ไกลครับ เนี่ยครับ อู๋นำไชยอาจจะเว้านานนะครับผม เป็นคลิปเว้าเนาะครับ 8 นาทีครับ ขอโทษขออภัยเอฟซีทุกคนเด้อครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้ก็จะเป็นเลขด่าง เลขล่างอย่างเดียวเด้อครับผม จะสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพร้อมครับผม ว่าตรงกับแอดแสงเดือนบ่ครับผม ที่เอามานำเสนอนี่เนาะครับผม เอา อู๋นำไชยก็มาเว้าถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะครับผม กับพาพ่อแม่พี่น้องชมวิวนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกครั้งเนาะครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันก่อนเนาะครับ เอาครับ นี่ครับ แนวทางของแอดแสงเดือนเลขล่างครับผม 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับผม นี่แหละครับ เป็นเลขล่างอย่างเดียวครับผม ชัดแน่บ่ครับ เอฟซีครับผม อู๋นำไชยมาอัดใส่อยู่เถียงนาที่เดิมเนาะครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม อู๋นำไชยจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันอีกครั้ง มีสำนักใดที่ชนกับเพิ่นแน่เนาะครับ ของเลขล่างหนูน้ำทิพย์ครับผม มีครับผม ของเลขล่างหนูน้ำทิพย์เนาะครับผม ก็สิชนประมาณ 94 ครับผม เน้นด้วยนะครับผม ของแอดแสงเดือนก็ 94 ครับ เลขล่างอย่างเดียวครับผม คัดสรรมาอย่างดีครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม ไปแล้วครับ เอาครับ ก็ได้เปลี่ยนสถานที่ครับผม มาเบิ่งเลขล่างหนูน้ำทิพย์ใหม่เด้อครับผม นี่แหละครับ เมื่อกี้ลมแฮงโพดเนาะครับ อู๋นำไชยลงไปท่งครับผม นี่ครับ เลขชนกันล่างนะครับผม 94 เนาะครับผม ของหนูน้ำทิพย์ชนกับของแอดแสงเดือนครับผม นี่แหละครับ ของหนูน้ำทิพย์ก็เน้นให้เลยเด้อครับผม เน้นๆ ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอนี่ครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเอาเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ เอามาเบิ่งอีกสำนักต่อไปเนาะครับ พ่อบินเดี่ยวครับผม พ่อบินเดี่ยวกะชน 94 ครับผม นี่แหละครับ 94 ครับผม กับ 93 เนาะครับ ของพ่อบินเดี่ยวกับแอดแสงเดือนครับ มาครบล่างครับ เลขล่างครับผม มาเหมือนกันครับ ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม ติดตามเกาะติดอู๋นำไชยเอาครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ แคปหน้าจอครับ มักเซียนใดก็จัดครับผม นี่ครับ คนต่อไปครับ แอดพัชมนครับผมชุดที่1ครับผม กับแอดแสงเดือนเลขล่างทั้งของคู่นะครับผม ครับ งวดนี้เพิ่นกะ วิ่งเก่านะครับผมแอดพัชมนเนาะครับผม มี94ครับผม96ครับ ตรงกันครับ98ครับผมนี่แหละครับแนวทางของแอดพัชมน เลขล่างนะครับผม ตรงกัน เยอะอยู่ครับผม นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาด้วยครับผมแนวทางตัวเลขเนาะครับก็ งวดนี้แอดแสงเดือนเลขล่างกับมาเต็มครับผมก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม ขอโทษขออภัยเด้อครับ ถ่ายคลิปผู้เดียวครับผม ต้อง ใส่ความสามารถนิดนึงครับลมแห้งครับผม <laughs> ขอโทษขออภัย FC ทุกคนครับ นี่แหละครับ เอาไปเบิ่งเซียนอีกต่อไปครับ พ่อ นิดน้ำโสมครับผม นี่แหละครับ ของพ่อนิดน้ำโสมก็ ติด8ครับผม98ครับ นี่ครับ เลขล่างครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดครับ แนวทาง ก็ มีมาเรื่อยๆครับกับ94นะครับผมนี่ครับ94ครับ98กับ94ครับ รอเบิ่งตอนต่อไปครับมีแนวทางเด็ดๆดังๆเข้ามาอีกเรื่อยๆครับผม คนต่อไปกันเลยครับผมถือว่าส้นไหลเด้อครับผม เลขล่างผู้ใหญ่ใจดีส่งให้ครับผมมาครบล่างครับ นี่แหละครับก็สิส้นอยู่94 96ครับผม ที่จะ มีให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับ ติดตามไปเลยครับผม แนวทางครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมนี่แหละครับแคปหน้าจอเอาเลยครับ มี เขาส้นกันหลายสำนักอยู่นะครับผมเลขล่างของแอดแสงเดือนเนาะครับ ก็ พิจารณา เบิ่งเอาเด้อครับผมตัวเลขแนวทางเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผม นี่นะครับ คุณน้ำชัยก็ถ่ายตัวเลขแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับผม นี่ครับ มีหาสำนักครับผมที่ส้นกับแอดแสงเดือนครับผม ไปแล้วครับผมลมแห้งขนาดเลยเด้อครับผม เดี๋ยวน้ำใส่ยังเก็บเอาทีหลังเนาะครับเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ครับผม นี่ครับ แอดแสงเดือนครับผม แป๊บหนึ่งครับ ลมแห้งครับผม นี่ครับแจ้งให้ FC เบิ่งนำกันนะครับผม แอดแสงเดือน16 กุมภาพันธ์68เลขล่างครับผม2ตัวล่างครับ 93 94 96 98 ครับผม ส่วนแต้มล่างครับผม 2 3 5 7 ครับกะมีใน 4 ตัวบน เอ้ย 4 ตัวล่างครับผม นี่แหละครับ กะบวกเอาเด้อครับผม เพียง 9 บวก 3 จั่งซี้เนาะครับกะได้มาเป็นแต้มในนี้เนาะครับ 2 3 5 7 ครับ แต้มล่างครับผมต้องมีในนี้ครับผม เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางให้อูนำไชยครับผมก็ขอบคุณแอดแสงเดือนครับที่ส่งข้อมูลตัวเลขแนวทางให้อูนำไชยได้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็ฝากอวยพรให้ FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญครับผมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ